คุณโยม มาหาท่านประธานจ๋อกัน โอ้ย ทำไม เห็นตัวอะไรไหมคุณโยมนะ นั่งเงาเงาอยู่ โอ้ลงมาแต่เช้าเลย นั่งเหงาเหรอ จ๋อ ไม่เหงาจังลูก เอ้ย นั่งเงาเงาคนเดียว ต้องเปิดกุญแจก่อน ก็จะมีที่ ล็อกนะ นี่ ก็เข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะปิดล็อกตัวนี้โยม นะ นี่ เสร็จเรียบร้อยก็ มาเล่นกับท่านประธานจ๋อต่อ ทำไมเหงาขนาดนั้นเจ้าเหรอ ฮะ กินหมี่ปะ มีหมี่มาฝาก กินเป็นปะ ไปจกเอาก็ได้ไม่ต้องมาฉีกถุงลูก โอ้ย ไปฉีกถุงทำไม นั่น นั่น วันนี้กินผัดหมี่คนเดียวระวังตกนะลูกนะ ตกแน่ๆตกแน่ๆวินแล้วนี่วินแล้วนี่ วินแล้วนี่ตกแล้วตกแล้วตกแล้วโอ๊ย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 จะจับก็จับไม่ได้ดึงขึ้นมาดิจ๋อดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมา โอ้ ต้องให้บอก เอากินผักเอา กินทั้งหมดโยมไม่ว่าจะเป็นผักหอมผักอะไรกินหมดเลย นะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าท่านจ๋อเพิ่งตื่นคนเดียว นั่งง้อยอยู่ข้างล่างนะโยมนะ มองดูเอ้ยหมาเห่าอะไรวะเห่าเราหรือเปล่า ไม่ได้เห่าจ๋อหรอกเจริญพรโยมกระปุกโยมรพีพันธ์นะเจริญพร กินหมดคนโยมนี่เห็นไหมหอมไหมเนี่ย นี่หอมคนโยม กินหมดนี่นี่ น่ะแน่นอนจริงๆหอมก็ยังกินนะคุณโยมนะ นี่ <laughs> ชอบกินผักมากกว่าโยมนี่ เอาละคราวนี้ก็จะเป็นถั่วงอกอ่ะ บอกไม่เอาเอาลองกินดิได้ป่ะ ลองชิมดู ยังมีการดมดูก่อนนะโอ้โหมือถือไว้ <laughs> ลิงอ้วนไอ้ลิงอ้วน อร่อยใหญ่เลยลิงอ้วน เอ้ย กินไม่เป็นละสิ ฮะ มองดูเอ้ยใครมาวะ มองดูว่าใครมานะหลวงพี่หอยมาโยม มองดู พี่หอยมีอะไรมาให้กินไหมโอ้โหดูหยุมดู โอ้โห กินคนเดียว ไหน ฮะ มองหามองหา มองหาของกินเหรอ กินหมดคนเดียวนะ ชอบจังเลยไข่ทอดเนี่ย ไข่ทอด แซ่บๆ กินผัดหมี่ยามเช้าคนเดียว นะผัดหมี่เหลือ เลยมาให้จ๋อเอ้ยกินแต่ผักเว้ย แซ่บ หาเขี่ยหาเขี่ยหาหาอะไรลูกเขี่ยหาอะไร ฮะ เขี่ยหา <laughs> หาไข่โยมหาไข่ เขี่ยหาไข่ โอ้ยมีการเขี่ยหาไข่ซะด้วยนะ เอาเทเลยเว้ย ไปไหนอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปไหนไปไหนวะเอา นั่นล้มแต่งอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ
อะไร อะไรโอ้ย
้ ยกูนี่ อะไรลูก
ให้ไข่เก่าจะให้ไข่เก่าทำไมเดินอ้อมมาฝั่งนี้
โอ้เดินอ้อมซะด้วยนะจะมาให้หลวงพี่หอยเกาให้นะสิใช่ป่ะ จ๋อจ๋อ นะ จะให้หลวงพี่หอยเกาให้คุณโยม นะ <laughs> ไหนนี่ใครเกาให้แล้วคราวนี้เสร็จเลย อิ่มมาเหรอ จ๋ออิ่มมาเหรอ มานอนให้เกาให้แล้วคนเดียว สบายสบาย ตอนนี้ท้องยังหย่อนอยู่นะโยมนะ ถ้าเป็นตอนเย็นนี่ท้องตึงเลยนะ ท้องนี่ตึงเลยกินไม่หยุด ไม่อ้วนได้ไงเนาะ <laughs> แชร์ให้แล้วนะจ๋ออ้วนนะ เดี๋ยวสุดนั้น ทักทายหมูจ๋อครับสาธุ คุณโยม <laughs> ไม่รู้เป็นลิงหรือหมูเนี่ยอ้วนอย่างนี้เนี่ย นอนแล้วโยมแต่ดูอย่างนี้เหมือนผอมนะเนี่ย ผอม นะ ลดน้ำหนักหรือเปล่า จ๋อ จ๋อลดน้ำหนักหรือเปล่าลูก ลิงอ้วน สบายสบาย
เข้าพรรษาฉันจะกินอาหารมื้อเดียวนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องมีอาหารเจมาให้ดูนะเอ้ย เจอ มือก็เหมือนคนนะเนี่ย นอน ทำตาปรือ ท่าเนี่ยเอ้ยชอบจังเลยท่านี้ไหนท่าโชว์ไข่ใช่ป่ะ อ๋อท่าโชว์ไข่ ท่าโชว์ไข่เว้ย ดูดิไข่ดู เอ้ยไข่อย่างใหญ่เลย ไหน ดู ขี้เรขี้เรเลย เอาเกาตูดเกาไข่คันไข่เว้ยคันไข่เว้ย หลวงพ่อเกาให้จ๋อด้วยโอ้คันไข่คันไข่โอ้ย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 คันไข่มากเลยเนี่ยโอ้ นะ
สัตว์คัน
ยังคันไข่ด้วย แม่ก็มาให้กินแล้วไม่เก็บจาน พอมาให้กินคนก็บอกโอ้ยดีจังเลยเอาใส่จานมาให้อย่างดี เอาจานใส่มาให้อย่างดีดู อันนี้เป็นจานที่เอาไว้ <laughs> ไอ้นั่นพระเวลาพระมาก็เอาใส่แก้วใส่อะไรนะสุดท้ายมันเอามาให้ลิงหมดแล้วแล้วกองไม่ยอมไปล้างโอ้ยเป็นอย่างเงี้ย มันได้ภาพดีภาพสวยอยู่ แต่ว่า มันต้องเก็บล้าง
คนเอาเข้ามาแล้วเอาก็ออกไป ผักมานั้นจ๋อกำลังเพาะเมล็ด
นอนสบายสบาย
กำลังเพาะเมล็ดแล้ว
วันนี้ยังไม่ได้ยิ้มนะโยมนะวันนี้ยังไม่ได้ยิ้มหวานให้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ยิ้มหวานให้หลวงพี่หอยสักหน่อยหนึ่งก่อน ก่อนที่จะไปกวาดลานวัดนะคุณโยมนะ
งับ
ก็เลยแวะมาเล่นกระจอสักนิดนึง
ยังมันไส้งับไม่หายนะเนี่ยเมื่อวานนี้งับ
นะ เมื่อวานงัดหลวงพี่หอยด้วยเอ้ยวันนี้งัดอีกป่ะ ไม่เข้าหรอกเนาะ
เหนียวเกิน
นอนสบายสบายคุณโยม หลวงตาเชิดกลับไป รักษาตัวที่บ้านนะคุณโยมนะที่ จังหวัดปราจีนตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะกลับมา เดี๋ยวก็กลับมา เป็นท่านอนซึ่ง ไม่มีใครไม่มีลิงตัวไหนเขานอนนี้คุณโยมนะ มีท่านประธานจ๋อของเรานี่แหละ เป็นท่านอนที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยชอบนอนท่านี้คุณโยม
สว่างใครมัน
เจอหลวงพ่อจ๋อของ ประเทศเขมรนะคุณโยมนะที่มาอยู่กับพระนะนั่นก็น่ารักดี แต่เขาเลี้ยงตั้งแต่น้อยคุณโยมอันนี้เราไม่ได้เลี้ยงคุณโยมนะปล่อยเนาะ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงแต่น้อยมันก็เลย ไม่มานอนแบบนั้นกับเราเวลาทำวัด เอ้ย มีแต่พบสุขโยมเอ้ย นะทำวัดก็วิ่งตามเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวแม่จ๋ออยากกินทุเรียนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่สุภาพรจ๋อบอกหิวทุเรียน <laughs> ลูกพระก็หิว
ไข่จอใหญ่มาก
ไข่บักเอฟเลย นะนั่งนอนท่าสบายสบายคุณโยม นะ สุขได้เล่าเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจ๋อเนาะว้ายบิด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 ขี้เกียจ โอ้เดี๋ยวแม่จะส่งทุเรียนมาให้ละจ๋อเอ้ยลาปากเองละ เนาะ ลาปากจ๋อละ เอาเดี๋ยวมือจับไว้เนาะเอามือมาจับกันในตรงนี้เนี่ย <laughs> นอนให้เขาแต่เช้าใช่คุณโยม เดี๋ยวแม่ส่งไปให้นะเจ้าค่ะสาธุนะอนุโมทนานะบอกแม่เดี๋ยวจะส่งมาให้ จ๋อได้กินด้วยกันนะจ๋อเนาะ เดี๋ยวเรากินด้วยกัน <laughs> อย่าลืมตาลืมตา เฮ้ย มาทัดมาทานจ๋อของเรา ไข่ก็ย้ายใหญ่คุณโยม นะดูไข่ หลบยังไงก็ไม่พ้นคุณโยมไข่ อ๋อมีแต่แบบอย่างดีเลยเหรอโยมแม่มันแพงนะเด้ แต่อย่างดีก็ได้นะแต่ให้จ๋อกินแค่กินแต่เมล็ดมันก็พอ <laughs> เอาคันคันคัน อ้อนนะคุณโยมอ้อนว่าตัวเองคันมากเลยเนี่ยหลวงพ่อเกาให้หน่อยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยมาโค้งตูดให้เราอีก จ๋อจ๋อ ให้เราเกาข้างหลังให้นะ ไข่ย้อยเอ้ย นะก็ไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะโยมนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป กวาดลานวัดไปจัดศาลา นะ ช่วยพระเขาจัดศาลาสักนิดนึงแล้วก็จะไปบรรยายธรรมต่อ นะ 2:30ก็ต้องออกเดินทางเพราะว่า 3 โมงเช้าก็ต้องบรรยายคนโยม มาดูกันว่าวันนี้จะไปชนกับรูปไหนหรือเปล่าถ้าชนก็จะได้กลับไวเอา อ๋อเจอแมลงวันหรือเปล่าวะ
โอ้แมว
เจอแมลงอะไรสักอย่างวิ่งกระโดดเลยนะ เอ้ย เอานอนต่อเฮ้ยชับชับชับ เออ ไอ้ลิงอ้วนเอ้ย นะ
ชีวิต ชีวิตที่จ๋อ
ไม่ต้องอะไรมากชีวิตโอ้โห โคตรสโลลี่อ่ะคุณโยม นอนสบายสบาย จ๋อเขานั่งดูทุกวันคุณโยมเนี่ย มาดูวันนี้เนี่ยนกมานกกระจาบนกกระจอกคุณโยมนกกระจอกนกกระจาบมาทำรังเต็มไปหมดเลยเนี่ยกำลังทำรังนะโยมนะเนี่ย เยอะมากเลย นะ เนี่ยรังนกกระจอกคุณโยม นกกระจอกนกกระจาบ จ๋อมานั่งมองทุกวันนะ แล้วต้นนี้ก็มีนะต้นข้างหน้ากรงเนี่ย นะถ้า มันเป็นเขมรใช่เหรอโยมเขมรหรือพม่าก็ไม่แน่ใจนะที่ว่าอาบน้ำให้ได้อะเพราะเขาอาบให้ตั้งแต่น้อยคนโยมถ้าจ๋อลงไปอาบนี่ก็โยมก็จะได้ รับเขี้ยวอันทู่ๆของจ๋อ ฝังที่แขนโยมหรือว่าอะไรเงี้ยนะ <laughs>
ยืนทุกวันยังร้อน
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงแต่น้อยเนาะ มันเลยไม่เหมือนกันคนโยม ถ้าเลี้ยงแต่น้อยนะก็จะดีหน่อย อ่ะก็พามาชมจ๋อแค่นี้นะโยมนะเดี๋ยวจะไปกวาดลานวัดแล้วก็จัดศาลานะเพราะว่าเดี๋ยวสายๆก็จะต้องไปบรรยายธรรมะต่อเมื่อเช้าว่าจะบรรยายแล้วคุณโยม นะพอดูเวลาแล้ว นั่งบรรยายประมาณได้10 นาทีเงี้ยก็เลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวว่างๆก็แล้วกันนะคุณโยมเนาะ นอนสบายเลย ขอหยุดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะโยมนะ เดี๋ยวจะได้ไป ทำหน้าที่ต่อ นี่โยมสระ ที่จ๋ออยู่เนี่ยโหมองดูปลาได้สบายคุณโยมน้ำเต็มแล้วนะ เพิ่งซ่อมอันนี้คุณโยมนะเพิ่งซ่อม มันเสียนะโซลาร์เซลล์เสีย ซ่อมหมดไป 4,000 คุณโยมนะ ซ่อมหมดไป 4,000 เพื่อจะให้น้ำสะอาดจ๋อจะได้มองได้ยินเสียงน้ำคุณโยมนะก็เลยต้องซ่อม หมดไป 4,000 อันนี้นะ เอากล่องเดียวโยมแม่กล่องเดียวพอแล้วนอนแพง อ่ะขอหยุดการไลฟ์สดเป็นเท่านี้นะโยมนะเจริญพร